วันนี้เป็นอะไรมาคะ
ปวดคอบ่าไหล่ค่ะคล้ายๆเป็นพวกออฟฟิศซินโดรมปวดขึ้นศีรษะบางทีมันก็มีชาลงแขนช่วงที่เป็นเยอะๆค่ะคืออยู่เฉยๆมันก็รู้สึกมันเมื่อยๆแล้วบางทีมันก็จะขึ้นแบบขึ้นข้างหลัง
ขึ้นมาที่ฐานกะโหลกเลย
ใช่ ค่ะ
อันนี้เป็นมานานหรือยังอาการแบบลักษณะเป็นๆหายๆอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้นาน5 ปีไปเลย
มากกว่า 5 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ ชื่อตุ๊กนะคะ ตอนนี้อายุ 41 ปีแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะก็คือทำงานประจำค่ะ อยู่เป็นพนักงานออฟฟิศนะคะ แล้วก็นั่งหน้าคอม แล้วก็ขับรถด้วยค่ะ ก็จะเป็นปัญหาเหมือนคนทั่วๆไปเลยคือปวดข้อบ่าไหล่คล้ายๆเป็นออฟฟิศซินโดรมค่ะ พอมีอาการมากๆก็ไปหาหมอค่ะ ก็มีการรักษาบ้าง แต่ไม่ได้รักษาต่อเนื่อง พอเริ่มดีขึ้นเราก็อยู่กลายเป็นว่ามาอาการกำเริบ เพราะว่าเราต้องเลี้ยงลูก ต้องอุ้มลูกค่ะ ก็จะมีอาการขึ้นมาอีก ก็เลยอยากมองหาคลินิกที่ช่วยดูแลปัญหาทางด้านนี้ค่ะ ก็คือปวดคอบ่าไหล่ แล้วก็มาเจอที่นี่ค่ะ ที่เดลูน่าคลินิกค่ะ โปรแกรม PMS ค่ะ
อันนี้เครื่องแรกนะคะ จะเป็นเครื่องกระตุ้นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ มีพลังงานค่อนข้างสูงทะลุเสื้อผ้าได้เลย ให้ความลึกประมาณ 10 เซนติเมตร เครื่องนี้ยังสามารถนะคะ ช่วยตรวจประเมินความผิดปกติของเนื้อเยื่อ ถ้าตำแหน่งเนื้อเยื่อของเราอะค่ะ ตรงไหนที่มันผิดปกตินะคะ มันจะหน่วงแสดงอาการขึ้นมาเลย คนไข้จะรู้สึกว่ามันจะจี๊ดนิดนึงนะคะ บริเวณที่ทำเนาะ แต่ถ้าตรงไหนเนื้อเยื่อที่มันปกติค่ะไม่ว่าจะเป็นเส้นประสาทหรือว่ากล้ามเนื้อต่างๆนะคะ ถ้ามันปกติเราจะไม่รู้สึกอะไรเลยเนาะ เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อ levator scapulae กล้ามเนื้อนี้เราจะค่อนข้างตึงและเกร็งขึ้นมามากนะคะ ก็คือต้องใช้เครื่องนี้เท่านั้นในการสลายผังผืดนะคะ และเครื่องที่ 3 นะคะ เราก็จะใช้เป็นพลังงานเลเซอร์นะคะ เพื่อลดการอักเสบนะคะ และเพิ่มการคลายตัวของกล้ามเนื้อค่ะ รวมไปถึงเราใช้เทคนิคนะคะ Deep Tissue Massage นะคะ ซึ่งเป็นการนวดนะคะ ตามแนวลายกล้ามเนื้อนะคะ เพื่อทำให้กล้ามเนื้อนะคะ มีความยืดหยุ่นที่ดีขึ้น แล้วก็หลังทำรู้สึกว่าสบายขึ้นนั่นเองค่ะ
หลังทำนะคะก็รู้สึกว่ากล้ามเนื้อตรงช่วงคอบ่าไหล่อะค่ะรู้สึกว่ามันคลายตัวขึ้นเพราะว่าอย่างตอนแรกอะตอนขยับมันจะขยับได้ไม่ค่อยเยอะทางซ้ายขวาค่ะแต่ตอนนี้พอหลังทำรู้สึกว่าขยับได้ดีขึ้นค่ะแล้วก็ ความปวดเมื่อยลดน้อยลงค่ะ